พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ในหนังสือสมถวิปัสสนา หน้าที่ 130 ในเรื่อง ธรรมเป็นอุปการะเฉพาะแก่อานาปานสติภาวนา นัยยะที่ 3 ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้กระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ ซึ่งประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมแทงตลอดอกุปธรรมได้ต่อการไม่นานเทียว ห้าประการอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายห้าประการคือ ในกรณีนี้ ภิกขุ 1. เป็นผู้มีความต้องการน้อย มีกิจน้อย เลี้ยงง่าย สันโดษในบริขารแห่งชีวิต 2. เป็นผู้มีอาหารน้อย ประกอบตนอยู่ในความมีท้องอันพอง 3. เป็นผู้ไม่มีความมึนชา ประกอบตนอยู่ในความตื่น 4. เป็นผู้อยู่ป่า มีเสนาสนะอันสงัด 5. พิจารณาเห็นอยู่ ซึ่งกิจอันหลุดพ้นแล้วอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้กระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติ ซึ่งประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล ย่อมแทงตลอดอกุปธรรมได้ต่อการไม่นานเทียว ดังนี้